สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เรามาพักแรมอยู่วัดถาวรชัยสิริ อยู่ เอ่อ เขาเอิ้นอิหยังนี่ อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิค่ะ บ้านอิหยังเกาะฮึ เราอยู่บ้านอิหยังเกาะนี่ โอ้ย นี่แหละติดปากอยู่ พามาเบิ่งพระเอกนอนพี่น้อง พระเอกนอนอยู่หน้าพระพู้นเดะ สงสัยย้านผีวะ สงสัยย้านผีมาขออนุญาตพระนอนนะ
ได้ตัวดีสิบอกได้อพี่พับมื้อแลง
ได้ตัวดีเลยสิ โอ้ อันดี
แต่ว่าก่อนสิมาฮอดนี่ฝันดีคักแล้ว
ก่อนสิมาฮอดนี่ฝันดีคักแล้ว
ฝันดีฝันอยู่เทิงรถ
ฝันดีเลย
ว้ายได้ติปหลายคักเต็มมืออาญามาชัยภูมิพุ่นน่ะ
โอ้ แสดงว่าเพิ่นสิบอกเลขซั้น
แม่น
บ่แม่น บ่แม่นหลวงพ่อนี่ดอกสิบอกเลข สงสัยอั่น
หลวงตา
ที่เพิ่นอยู่ในถาดนั่นเพิ่นสิมาบอกเลข อันเด้ถาด
มีทาสอยู่บ่
อันเด้ถาดอยู่ทางอันนี้เรียงกันหลายสายอยู่นั่นเห็นบ่นะ
ใช่ เอาข่อยคือบ่เห็นข่อยแฝงข่อย
เห็นแล้วเนาะ หลายสายอยู่ ไปพี่น้อง โอ้ นี่ อ่า แม่เวอร์สเตอร์รูด <laughs> เย้งตำบักหุ่งให้กินแหน่ ให้กินตำบักหุ่ง เอา กินตำบักยุตำบักหุ่งสีมือหญิง บ่เผ็ด โอ้ คือได้หม้องนอนดีแท้น้อ
จังว่าแหล้ว
พัดลม พัดลมนี่พัดเอาหยังนี่ พัดเอาไอร้อน
จังว่า
พัดเอาความร้อน นอนซี้แหล้วพี่น้อง นี่ล่ะ เนี่ยนอนจั่งซี้แหล้วนี่ นี่แหล้วพากันนอนจั่งซี้แหล้ว อันนี้ได้หม้องดีกว่าหมู่ เพราะว่าตอนนี้มันห่มอยู่ คันจักหน่อยมันบ่ห่มเดะบัดนี้ มื้อคืนยุงสิบ่จ่อเราบ่ยามมื้อคืน
เพิ่นเรียกพัดลมทาง
ยามมื้อคืนยุงคือสิจ่อคัก
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
โอ้ ตาย แล้วบัดนี้พาไปเบิ่งอีก แต่ละหม้อง
ไม่กัน
อันนี้ตื่นขึ้นปึ๊บ สมมุตินอนอยู่ตีสี่ตีห้าเนาะ พระอาจารย์เพิ่นสิขึ้นบันไดนั่นไป
แม่นครับ เพิ่นสิขึ้นไปตีโป่ง
พวกเธออย่าพากันแนมเบิ่ง
<laughs>
เพิ่นไต่ขึ้นนั่นพอดีเดะเอ้า เพิ่นสิไปตีระฆังไปแม่งแม่งเตรียมตัวออกบิณฑบาต
สิบอกเพิ่นฮุบ สิบอกเพิ่นเหน็บกับเจียวขึ้นเอาจั่งสิบ่ได้แนมเห็น
เอาอีหลี พวกเธอนอนอยู่นี่แหม แล้วบัดนี้เพิ่นสิขึ้นแต่จั่งซี้แหม หั้นแหม มันอยู่หัวเธอพอดีแหม เพิ่นสิไปตีระฆังตอนประมาณตีสี่ตีห้านี่แม่งแม่งแม่งเพิ่นสิออกบิณฑบาตแม่นบ่ล่ะ
ก็พอดีเลยสิได้อั่นซื้อเลขตัวเด็ด
ตัวเด็ดเนาะสองหนึ่ง
แม่นตัวเด็ด หนึ่งศูนย์
ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์
โอ้ย บาปเด้อ ขี้กาขึ้นหัวเด้อ เพิ่นบ่ให้นอนศาลาใหญ่เราก็เลยมาหาหม้องนอนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
แม่นครับมานอนข้างนอกเอาครับ
อืม เพิ่นแต่ละคนหานอนใต้ต้นไม้ ต้นไม้นี่ ต้นไม้ต้นนี้ก็มีคนนอน ต้นไม้ต้นนั้นก็มีคนนอน ต้นไม้ต้นพุ่นก็มีคนนอนนะคะหม้องนั้นเป็นธาตุ ทางนั้นก็เป็นธาตุ แล้วก็กุฏินี่เนาะแม่ กุฏินี่บ่มีพระอยู่เพิ่นว่า แม่นบ่แม่ กุฏินี่บ่มีพระอยู่เนาะเพิ่นก็เลยให้นอน
เพิ่นเลยให้นอน
น่ะ พากันนอน
แต่ว่าระวัง
พ่อเพิ่นเป
ระวังหกนิดนึง
พ่ออาทิตย์เพิ่นนั่นกับอาจารย์นักดนตรีเพิ่นปูเปนอนข้างล่างนี่
จ้ะอันนี้เตียงเพิ่น
แม่นอนเตียงนี่เลย อืม มันเล็กน้อยแดนเซอร์นอนพู้นสามคน อยู่นี่อีกพ่อกับแม่อีกสอง
จ้ะอันนี้พ่อหวัง
พ่อหวังกับแม่อีกสองบ่พอดอก เด็กน้อยรู้บ่เด็กน้อยพากันไปนอนไสที่บ้านพากันไปหั้น
ไปจ้ะ
อยู่ข้างหน้านี่มีรีสอร์ทว่าซั้น
โอ้เขาไปอยู่รีสอร์ท
เขาย่างไปนี่ไปขึ้นไปนอนรีสอร์ทนี่มันมีรีสอร์ทเขาหารกันออก
เออเห็นนั่นไอ้อันนั่นว่าอยู่แม่นเราไปนอนรีสอร์ทบ่ออกกัน
เขาหารกันออก
แม่น
ติบแล้วบัดเนี่ย บัดพอเราสิไป เขาพากันลังไปหมดละ
เอามันน้อยห้องปานนั้นตั่ว
มันอยู่ใกล้ใกล้นี่ เขาพากันไปบักหลายแหม
เอออยู่หน้าปากทาง
จ้ะ ไปบักหลาย เขาบ่รู้แหล้ว
โทรบ่มีเบอร์หางเครื่องติคันคันว่างให้เขาจองไว้ให้แหม
เนาะ ต้องบอก ต้องถามเขา นอนจั่งซี้แหล้วพี่น้อง แต่ละมื้อ แต่ละวัน หนูก็บ่ยาก หนูอยู่จั่งใดก็อยู่ได้ ขอแต่ว่ามีปลั๊กไฟ ขอให้มีปลั๊กไฟ แต่ว่ายามมื้อคืนยุงคือสิหลายจ้ะแม่ ยุงหลายแรงแล้วนี่ เพราะว่าเรานอนแบบนี่เลยอะ ซันเดย์
ครับ
เป็นจั่งใด
เฮ็ดจั่งใดวะติ
เธอบ่ทันได้นอน บ่ทันได้การผ่านการนอนแบบนี้ เธอต้องทดลองจักมื้อก่อน
แม่นบ่
<laughs> ต้องทดลองนอนแบบนี้ก่อน
อาบน้ำยังครับพี่
นี่เขาอาบก่อนขึ้นรถแล้วมีแต่พวกเธอนั่นแหละไม่อาบสักคน คุณพ่อแหลม พ่อแหลมได้เปนอน หญิงนอนไส นอนไส เอ้า เขาคือว่ามีรีสอร์ท เด็กน้อยพากันไปหารกันออกรีสอร์ท
แม่น มันคือไกลแท้แอด
เอ้า แล้วเขาไปจั่งใด
เขาอั่นมีรถไปแหมรถอันนี้ตำบักหุ่งอ๋อ
รถอิหยัง
ตำบักหุ่งคือปาดบักม่วงก่อน
เขาคือว่าอยู่หน้าทางใกล้ใกล้
เอาบ่
เขาคือว่าอยู่หน้าทางใกล้ใกล้นี่ เขาไปบักหลายไปหันออกหั้นเห็นบ่เขากำลังย่างไปหั้นน่ะ
บัดพูดจั่งหนึ่งแล้วว่า
ย่างไปเพิ่มอีกหั้นน่ะ
ไปร้านค้าหรือเปล่า
แม่นติ
แอดไม่ไปนอนรีสอร์ทอ่ะ
บ่มีหม้องไปบ่รู้แหล้ว เขาเจ้าคือว่าเต็มแล้วซั้น
บ่ทันดอก
เขาว่ารีสอร์ทเต็มแล้ว
เขาไปหลายแล้วเดี๋ยวสิตำบักหุ่งสู่กินนะคะแอดมินค่ะ
เขาว่ารีสอร์ทเต็มแล้วก็บ่ไปตั่ว ป๊าด ตำบักหุ่ง อุ๊ย น้ำลายแตก
นอนนี่ล่ะนอนนำกันนี่ล่ะ
บ่มีหม้องนอน ตัวนอนไส นอนศาลาพู้น
เดี๋ยวไปนอนอยู่หานำกัน
มันมีหม้องนอนอยู่ติ
มันยังอยู่เดี๋ยวไปนอนหม่องอันหญิง
ก็นอนนั่นล่ะ นอนใกล้ใกล้เพิ่นนั่นแหม
แม่น
นั่น
ใช่
นั่น
แหมอือบ่
อืม
ระวังเด้อน้ำที่อืออ่ะอ่ะอ่ะสิตำบักม่วงบักม่วงกะเหลืองคือๆแล้วต้องทำแจ่วกินไปกินไหมจะสั่งส้มตำกับปิ้งไก่
อยู่ไส
เราไม่ต้องตำเอง
อยู่ไส
นี่เดี๋ยวหนูโทรสั่ง
สิตำ เอานี่ตำให้อีหลีบ่นี่
บ่บ่ตำแล้วขี้คร้าน
เว้าเล่นซื่อซื่อ โอ้
เอา
กินข้าวมาแล้ว
ไป
ทำท่าเว้าซื่อซื่อแหม
ทำท่าหยังเฮ็ดจริงจังเดะนี่
ทำท่าเว้าซื่อซื่อ กินข้าวมาแล้ว กินข้าวเซเว่นมาแล้ว
ฝานบักหุ่งแล้วเดะนี่
ผ่านโลด ผู้อื่นเพิ่นสิมาสับอยู่
ต้องไปกินนำกัน แอดมินต้องไปกินกับหนูนะ
เขาเจ้าสิมาตำอยู่
หรือหนูจะสั่งเอาดีล่ะย้านตำบ่แซ่บ
สั่งไสมีบ่
มี
ผู้ใดขาย
มีเบอร์โทรเพิ่นอยู่
เอ้า คือมีเบอร์โทร
พี่กุ้งเลาอั่นปักไว้ในกลุ่มอยู่ค่ะ
อ๋อ เจ๊กุ้งไปมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ไปทดสอบมาแล้วแถวนี้
ใช่
เจ๊กุ้งนี่สุดยอดจริงๆ
แล้วอั่นอำนวยความสะดวกให้เด็กน้อยแบบว่า
อืม สุดยอด
บ่อยากให้เด็กน้อยย่างไกลเลาก็เลยอั่นอันนี้ให้
สุดยอด สุดยอด เจ๊กุ้ง ฝากเบอร์ไปเรียบร้อยแล้ว
แอดไม่กินจริงๆอ่ะ
บ่กินแล้วยังว่าเว้าหยอกซื่อซื่อ ทำท่าเว้าซื่อซื่อว่าตำบักหุ่งให้กินแหน่
หนูว่าจริงจังว่าซั่น
กินข้าวมาแล้วแหม
วัดร่มรื่นดีนะ
เพิ่นน่าสิให้นอนศาลาใหญ่เนาะ นี่แหม คันนอนศาลาใหญ่นี่ครบหมดทุกคนเลยนี่ นี่พี่น้อง
อย่าพากันกระจาย
เนี่ยค่ะ ศาลาใหญ่นี่เพิ่นบ่ให้นอน ศาลาใหญ่นี่เพิ่นบ่ให้นอน ก็เลย <laughs> พากันนอนนำใต้ร่มไม้ ญ้อนศาลาใหญ่เพิ่นบ่ให้นอน
นี่เอาเงินน่ะ เอามาอีกสองใบเพราะว่านี่ผมมาจะลองเห็นแล้วแล้ว แต่เกี่ยวไปก่อน
อ่าพี่น้องพ้อกันมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ อันนี้บ้านอิหยังเกาะรึเนี่ย จำชื่อบ่ได้ค่ะ
ไม่จะบักบักม่วง
ค่ะพี่น้องพ้อกันมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ อาจสิเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิด อาจจะเป็นมื้ออื่นเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งใดสิแจ้งอีกเทื่อหนึ่งค่ะ
พอบ่หม้องพักอ่ะ